วันนี้นะครับผมจะพูดถึงข่าวของ FTX นะฮะที่มีข่าวดีนะครับนะแต่แฝงไปด้วยแรงเทที่กำลังจะมาหลังจากนี้หรือไม่นะครับแต่ ต่อให้จะมีแรงเทอาจจะซ้ำรอย Solana หรือเปล่าที่ Solana เทยังไงไม่รู้ราคาพัมเป็นหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะรอบนี้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะครับอย่างเช่นเคยนะก่อนที่ไปดูกันฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคกดไลค์กันแล้วนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปอัปเดตเหรียญที่พัมขึ้นมาแรงๆในช่วงนี้กันก่อนละกันนะครับนะก็นี่เป็นไม่พ้น FTT นะครับนะหรือว่าเหรียญของ FTX นั่นเองนะครับแล้วก็ ยู เอ็ม เอ แล้วก็ Pepe Coin อันนี้ไม่ใช่ Pepe นะ Pepe Coin นะครับนะมีอีกหนึ่ง Pepe นะฮะแล้วก็ใน top หนึ่งร้อยนะครับนะมี Core Rune เอ อาร์ นะครับ World Coin Safe แล้วก็ Pepe จริงๆนะครับช่วงนี้ก็พัมขึ้นมาค่อนข้างใช้ได้นะครับนะแต่ก็มีอีกหลายๆเหรียญที่ก็ยังไม่ค่อยจะไปไหนสักเท่าไหร่นะครับนะก็ถือว่าเสาร์ที่นี้ราคา Bitcoin ก็ sideway up เล็กๆนะฮะแต่ยังไม่ได้พัมอะไรซึ่ง top gainer ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งอาทิตย์เนี่ยก็คือชิลีนะครับนะ Toncoin นะครับ THORChain นะครับ Kaspa Render นะครับนะเหรียญต่างๆเหล่านี้คือค่อนข้างแรงนะครับนะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ถ้าเราดูราคา Bitcoin ในขณะนี้อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะครับนะก็ถือว่าขึ้นมาเล็กน้อยนะในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ได้ว่าจะพัมอะไรมากมายนักสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับในวันพุธที่ สิบห้า นะครับช่วงทุ่มครึ่งจะมีตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐนะครับ ซี พี ไอ เนาะจะประกาศออกมานะครับนะก็ยังไงเรามาระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ที่อาจจะมี position ในช่วงช่วงนี้นะครับหรือว่าใครที่เทรดข่าวก็ก็ระวังกันไว้หน่อยแล้วกันนะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สำคัญสำหรับตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐตอนนี้เราอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะซึ่งคาดการณ์เนี่ยอยู่ที่ สามจุดสี่ เนาะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าตัวเลขจะออกมาสวยๆหรือว่าเงินเฟ้อมันจะลงได้หรือไม่นะครับซึ่งลุงเจริญเนี่ยก็อยากจะให้ถึงสองนั่นแหละนะเราก็ ต้องรอลุ้นนะเพื่อนๆนะว่าจะถึงสองเมื่อไหร่นะครับแต่ดูเหมือนว่าไม่ลงจากสามสักทีถ้าเราดูนะตัวเลขนี่คือแบบโอ้โห อยู่ที่สามมาใช้ได้แล้วนานมากๆแล้วนะครับนะบางที สามจุดห้า เนี่ยหรือว่าสามต้นๆเนี่ยอาจจะเป็น new normal หรือเปล่านะครับนะเรียกได้ว่าลงไปถึงสองไม่ได้ก็เอาเป็นสามหรือเปล่านะครับนะไม่แน่นะในอนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูที่ FTT กันบ้างนะครับนะหรือว่าเหรียญ FTX นั่นเองนะครับนั่นก็ถือว่าพัมวันนี้ขึ้นมากว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแรงใช้ได้เลยในณขณะนี้นะครับถือว่ากราฟค่อนข้างสวยนะผมได้โพสต์ไปใน Discord แล้วก็โพสต์ไปใน ไลน์ กลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับนะหากใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord สามารถได้เข้าไปดูกราฟต่างๆกันได้นะครับถือว่าชาร์ตของ FTT เนี่ยเบรกเส้นกดมาแบบหล่อๆเลยนะในช่วงที่ผ่านมาเบรกขึ้นมาตุ้มแล้วก็เมื่อคืนนี้ย่อลงมา pull back retest เรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะรับอยู่นะครับแล้วก็กำลังจะกลับขึ้นไปต้องรอดูนะว่าจะไปต่อได้ไกลมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่แบบจะบอกว่าตายไปแล้วก็บอกแบบนั้นได้นะหรือว่าให้มองว่ามันเป็นแบบมีมไปเลยก็ได้นะเพราะว่าพื้นฐานอาจจะ ไม่มีแล้วนะครับนะคือ FTX มันพังไปแล้วนะจะมีพื้นฐานอะไรถูกต้องไหมก็แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนะเราอยู่ในจุดที่แบบเฮ้ยเหรียญพื้นฐานไม่ดีหรือว่าเหรียญมีมต่างๆแรงกว่าเหรียญพื้นฐานดีเสียอีกนะครับก็ยังไง ดูกราฟอย่างเดียวนะครับนะแล้วก็ออกให้ทันแล้วกันนะสำหรับคนที่เป็นสายซิ่งทั้งหลายนะครับนะก็ยังไงแล้วระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับแต่ก็ไม่แน่นะไม่รู้ว่า FTX จะกลับมามีบทบาทในอนาคตหรือไม่แต่ผมคิดว่าน่าจะยากนะแต่ก็โอเคละราคาในตอนนี้ถือว่าราคาเนี่ยมันย่อลงมาแบบโหดมากๆนะครับซึ่งถ้าเราดูราคา FTT นะครับนะลงมาค่อนข้างลึกนะครับจากจุดต่ำสุดของมันเนาะก็ถือว่าขึ้นมาตุ้มย่อลงมาหนักๆนะครับนะแล้วก็ เบรกเส้นกดตรงนี้ไปได้นะครับอารมณ์แบบหนึ่ง สองเตรียมไปสามหรือเปล่านะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วก็ตอนนี้มีสัญญาณเขียว Action Zone มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะหรือว่า MACD เพิ่งที่จะอยู่เหนือศูนย์ได้ในรอบหลายวันเหมือนกันนะก็ต้องรอดูว่าเขียวรอบนี้จะฟินๆได้จริงหรือเปล่านะครับแต่เขียวรอบที่ผ่านมานี่คือไม่ได้ฟินอะไรเนาะเขียวปุ๊บแล้วก็ลงต่อนะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขียวรอบนี้จะเป็นเขียวที่ยิ้มได้หรือไม่นะครับซึ่งส่วนหนึ่งในเหตุผลที่พัมขึ้นมาในช่วงนี้นะครับก็คือมีข่าวออกมาเนาะว่าทาง FTX เนี่ยจะคืนเงินให้กับลูกค้านะครับประมาณแบบ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะคือลูกค้าแทบจะทุกคนอ่ะจะได้รับเงินคืน ราวๆ หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแถมดอกเบี้ยให้อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะอ่ะก็ถือว่าเป็นเงินที่เขา snapshot หรือว่าเป็นราคาในจุดที่มันต่ำๆนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าเฮ้ย FTX จะโฮเหรียญให้เรานะครับนะคือจะเป็นราคาที่ FTX พังนั่นแหละก็คือจะต่ำกว่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคนที่แบบอาจจะมี Bitcoin หรือว่ามีเหรียญอะไรที่มันแบบพัมขึ้นมาแรงเป็นหลากหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ละแต่คุณจะไม่ได้เกณฑ์ตรงนั้นนะคุณจะได้ราคา เก่านั่นแหละนะครับนะถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วกันเอาแบบนี้แล้วกันเนาะ ก็เขาบอกว่าอีกภายในหกสิบวันนะครับนะหลังจากที่มีการ approve ของทางศาลท่านนะครับอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันเนาะที่จะได้เงินคืนแต่ก็อาจจะเซ็งๆนิดนึงเพราะว่าราคาอาจจะไม่ได้ถึงราคาณปัจจุบันในณขณะนี้นะครับซึ่งที่ฉะนั้นนะครับนะสิ่งที่สำคัญเลยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าจับจ้องเหมือนกันนะครับเพราะว่า asset ของ FTX เนี่ยที่เตรียมขายเนี่ยก็มีให้เห็นต่างๆเหล่านี้เลยเพื่อนๆอ่ะและที่เยอะที่สุดเลยนะครับเยอะแบบมากๆเลยนะสี่ร้อยหกสิบสี่ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหมื่นกว่าล้านบาทนะครับก็คือเหรียญ FTT นั่นเองนะครับนะที่เป็นประเด็นทำให้ FTX collapse ก่อนหน้านี้เนาะ FTT นะครับนะซึ่งก็ ถือว่าน่ากลัวเหมือนกันนะที่ ถ้าเขาเท FTT ราคาจะร่วงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าฉะนั้นบางทีเราคิดแบบนี้ตลาดอาจจะสวนก็ได้นะครับเรียกได้ว่าเรากลัวว่า FTX จะเท FTT ถูกต้องไหมแต่ตอนนี้ FTT พัมนะครับนะหรือ มองว่า FTX หรือว่า รุ่นใหญ่ จะเล่นแร่แปรธาตุหรือจะทำเหมือนโซลาน่าหรือเปล่าเรียกได้ว่าเทโซลาน่ายังไงไม่รู้ราคาพัมขึ้นมาจาก ยี่สิบ ไป แปดสิบ ไปร้อยเลยนะครับนะ รอบนี้จะ dump FTX จะ dump ขอไปจะ dump FTT จนราคาพัมหรือเปล่า ผมก็คงจะตอบไม่ได้นะครับ หรือเขาจะปั่น FTT หรือเปล่าคงจะตอบไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งที่ฉะนั้นไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วยังไงก็ระมัดระวังจับจ้องข่าว FTX กันเอาไว้ให้ดีแล้วกันนะครับนะแล้วก็ใครที่เทรด FTT ระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าพื้นฐานมันพังไปแล้วนะเพื่อนๆคุณอาจจะสูญเสียเงินไปเลยก็ได้นะครับ ไม่แน่เตือนมาอาจจะลงไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้นะเพื่อนๆนะก็ยังไงระมัดระวังอย่าไปโลภ อะไรแล้วกันนะครับแล้วก็ย้ำอย่างเช่นเคยว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ ขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับ เพื่อนๆที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับ ตอนนี้ Exchange อย่าง Maxbit นะครับ หรือว่าเป็นกระดานเทรดสัญชาติไทยที่เป็นเครือของทางปั๊ม พี ที นั่นแหละนะครับ ตอนนี้ได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะฮะสำหรับเดือนเมษายนนี้นะครับ ฟรีค่าธรรมเนียมในการเทรดตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการต้อนรับอีเวนต์สำคัญของ Bitcoin อย่างอีเวนต์ Halving ครับ รวมถึงอีกหนึ่งข้อเจ๋งของ Maxbit นะครับ คือการรองรับ Network Tron นะครับ หรือว่า ที อาร์ ซี ยี่สิบ เอาไว้ให้เราสามารถโอนเงินเข้าโอนเงินออกผ่านทาง Tron ที่ค่าธรรมเนียมถูกแล้วก็เร็วมากๆครับ หากใครสนใจนะครับสามารถดูในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ชาร์ต Bitcoin สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ จากทางคุณมิสเตอร์คริปโตนะครับนะก็ดูว่าเราออกข้างมา เจ็ดสิบ วันแล้วในตอนตอนนี้นะครับ ก็ตั้งทรง bull flag หล่อๆอยู่นั่นแหละนะ ซึ่งถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ เพราะถ้าดูนะราคา Bitcoin ตอนนี้เป็น bull flag รอบที่ สี่ แล้วนะครับ รอบที่ สี่ รอบที่ สาม รอบที่ สอง รอบที่หนึ่งนะครับ ในช่วง bull run ที่ผ่านมานี่คือทำ bull flag ทุกรอบเลยนะครับนะรอบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรอบต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับนะซึ่งทีนี้ฉะนั้น Bitcoin มักจะทำ bull flag แล้วไปต่อทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าเราดูรอบนี้ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด pump bull flag pump bull flag pump bear flag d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 ump ก็คือ bull flag จะ pump bear flag จะ dump นั่นแหละนะครับนะรอบนี้เป็น bull flag ไปหรือเปล่านะครับนะรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับ Bitcoin halving ไปเรียบร้อยแล้วนะราคาอาจจะนิ่งๆทรงๆ แล้วก็อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราดู เปรียบเทียบกับสาม cycle ก่อนหน้านี้นะครับนะหลายๆตัวพอ halving ปุ๊บก็ไม่ได้พัมอะไรทีเดียว คือไม่ใช่ว่าแบบ halving เสร็จปุ๊บราคาจะ pump to the moon วันนั้นเลย คงจะไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเลยเดียวว่าแต่ละตัวเนี่ยก็ออกข้างมาโดยเสมอ แล้วค่อยๆไต่ขึ้นไต่ขึ้นไต่ขึ้นไปเนาะซึ่งตอนนี้ที่ราคาบิตคอยออกข้างมา เจ็ดสิบ วัน ผมว่าก็เป็นเรื่องปกติมากๆนะครับเพราะเราเปรียบเทียบกับรอบก่อนๆก็ไม่ได้ว่าจะขึ้นอะไรที่ซ้ายทีเดียวนะครับคือออกข้างก่อนเป็นเดือนๆแล้วค่อยขึ้นนั่นแหละนะก็ยังไงอดทนรอกันต่อไปแล้วกันนะครับนะแล้วก็ ถ้ามันขึ้นเนี่ยผมคิดว่าคนที่อดทนรอแล้วก็อยู่ในจังหวะที่มันแบบอึดอัดอยู่ในจังหวะที่ราคาต่ำๆได้เนี่ยคุณก็จะได้สิ่งต่างๆที่คนอื่นเขาไม่ได้หรือว่าคนที่รอไม่ไหวอาจจะออกจากตลาดไปก่อนในตอนนี้ นั่นเองนะครับนะยังไงก็รอดูจับจ้องเอาไว้ให้ดีติดตามกันเอาไว้ให้ดีนะครับและถ้าหากใครนะครับอยากจะเรียนคลาสเทรดนะครับที่ผมชอบใช้นะครับนะก็สามารถได้เข้าไปดูแล้วก็แนวทางต่างๆกันได้ในกลุ่ม Discord หรือว่าใน คริปโต ดอก ดอท นิว สแลช เมมเบอร์ นะครับนะก็สามารถเข้าไปดูในหัวข้อตรงนี้กันได้นะครับผมทำคลิปวิดีโอสอนเอาไว้แล้วนะในการตั้งค่ากราฟต่างๆฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับรวมถึงใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์ นะครับนะก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเวลาที่ผมอัปโหลดคลิปวิดีโออะไรก็จะได้แจ้งเตือนไปในนั้นเนาะจะได้ไม่พลาดกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวเอาไปเจอกันในคลิปถัดไปนะหรือว่าไลฟ์ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ